อ้าวตัวมาตัดแล้วล่ะ
เป็นไง
ก็สิเอาผ้านั้นขึ้น
อากาสีรถ นั่งไปทางพูดฉันบ่อยาก
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวน้ำเดี่ยวเด้อตำ อะไรยังไง
ทำอะไร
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 ตำหมักหุ่งใส่ลูกชิ้นแล้วก็หมูยอจ้า มาเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวน้ำเดียว
กินข้าวน้ำเดี่ยวจ้าส่วนข้าวเอซีก็คือโรงพยาบาลจิตตุ๋ยเนาะ บริลงน้ำซุเพิ่นจ้าเพราะว่า เฮามาปีก่อนซุเพิ่นหากระชวนว่าหั่น
น้อย มึงชิมแล้วได้
เป็นอะไรหรือ
นัวจัง
เข้มเลย
เข้มได้
หรือว่ามาหากับข้าวเครื่องบ่
เข้มได้
ดี
จางมึงว่ะ
อ๋อจ่างเขากินตอนละเอียดจ้า
กูก็ใส่ยังจางอยู่โอ้ย
แจกไปแล้ว
เข้มไม่ได้ เอาอ่อนมาม่าลงมาคลุกซะ
เหรอ
เออ
คุกแล้วเหรอ
เค็ม
<laughs> คือว่าเกมเป็นสั้น นะ เมื่อกี้ว่าซีฮุบอ่ะพี่น้องเพราะว่าเค็มเพราะว่าโอ้สรุปพอดีแต่เด้อ เราบริฉันตายบ่ มันสิคุกได้อยู่
เก็บจานไปแล้วตรงนี้จานง่ายเหรอ
จุนพูนอยู่พี่น้องเอ๋ย จุนพูนบันเทิงศิลป์จ้า
โอ้ย จานนี้มูลค่าอาจบอกว่า250
250 บาทจ้า อีกแล้วเหรอ
โอ้ยแมงอัน แค่นี้
เค็มนี่ซัดพอแล้ว
แค่นี้บอก
มันบ่ได้เค็ม
แค่นี้ดู
กินกับสิ้นหลอดมาจ้า เป็นหรือ
ได้อยู่
ได้อยู่เท่ากับ <laughs>
บุคคลปันไดเพราะว่าเขาเก็บผ้าตอนแดด อันนี้ยังหวานอยู่
อยากจื้อได้ตัวนี้นะอยากกินนิบอยู่ได้
ก็สมควรไหมเก็บผักตอนแดดไปพา
มีเหลือกยามอีกเลยเนาะ
อ้าว
เดี๋ยวลงปีของกู
เก็บผักตอนแดดมันก็เป็นอย่างมันก็จะคมได้น้อย
มันจะมายาวตายจะบอก
ถ้าเป็นสลัดบ้านๆเฮาน่ะ มันได้กินดอกซ้ำนี่
มันเป็นเปิด
คู่
ครับ
กันจะกินอะไรพี่น้องฉันจะกินยังไง มันต้องเด็ดใช่ไหม ฉันจะมือยวมเลยนะ
งั้นแบบ เสียครับ บาร์เลยตัวเสีย
กินมันเบิดโลจะได้ อืม
มันต้องตัวนี้พอ
เหี่ยไปปัน อืม
จังได้ซื้อต้นมะฮุ่งเพิ่น
นี่ บ่ได้ใส่หลายน่ากินบ่เบิด
โอ้ก็ยาวอยู่เลยเนาะ
อยากเผ็ดอยู่เลยเนาะ
บ่
ถามหมู่จะดูอยากกินหอยแครงเด้
โล160 บาทมาแข่งเลือด
เออมันมีบ่
มี
ตลอด
จ้า
ผู้ใส่
บ้านนพอง บ้านพยุง
ตั้งเหรอ
อืม
อื้อหือ
อืม อืม
มีคำใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่งอีกอ่ะ
อืม
โอ้ว่าแม่นอันพันกระปุ้นอร่อย ว่าอยู่
อืม
อืม มันจกข่าวพอคำอยู่เลย
เออ
เพราะมันเป็นน้ำจัดเสือมะเขือนี่
มันเป็นอะไรน้ำ
มันคืนๆมันไม่นั่นไปเลย
อันนี้
มะเขือใหญ่นั่น ก็คือบ่เฮ็ดตามมะเขือ อืม อืม
ลมมาบัดนี้บนจ้ะ ลมฮอด
ที่หลัดมา
พี่กันเพิ่นมาซ้ำเพิ่นบ่กิน
มันแซ่บอะ
มันเป็นน้ำแบบมัน
บ่แซ่บเพิ่นหรอ
มันแข็งเลย
ใส่ตู้เย็นไว้อยู่กะ
อืม
เป็นระนำ
แย่
ปลาแห้งเราไม่ได้เอาออกนะเลยอยู่ในหุบเลย
อย่ามา
มีน้ำด้วย
บ่ได้เอาจอกน้ำมาใส่
เฮ้ย
เอาไปจกเขาได้เนี่ย
มันไปอยากกินข้าวเด้อ มันฮ้อนในกินต่ำพี่น้องเออแต่ระยะรักษาสุขภาพด้วยนะจ๊ะทุกคนเนาะ
โอ้แมงวันเนี่ย
เอ็งหอน
แห้งฮ้อนแห้งกันนี่ อากาศเช้าเจ็บท้องมากินต่ำก็บ่เป็นหยังจ้า
พอกินที่บ้านเออซีมาก่อน
ดีแล้ว
เอาแมงวันเนี่ยบอก
เมื่อวานก็กินต่ำมื้อก็กินต่ำ
คอยมากินอยู่อันนั่งจำตีน
วันนี้
เอาโทรลง มาเนาะ วันนี้เราก็โทรลง มาบ่กิน มากิน ก้อยปลาจ้ำบ่เออก้อย
ปัง
คือมันหลับอะพี่อะ
เออลาบปลาเพีย เก็บ
อืม
เนี่ยพูด
ไปให้ไปดิ
ให้พัก
ท้อง
จะหอดเสร็จละ
อ่อนมาพี่น้อง อยู่พักอะไร
เนาะ เดี๋ยวไปแต่ทางก็จะเป็นแห่งแรกนะพี่น้องเอ้ย มันคือบ้านเบาน้ำ
ช่างแตกต่างกับบ้านบาน้ำเหลือเกิน
<laughs> มันคือบ้านเบาน้ำ ถ้าไปทางใดก็อุ้มทุ่มอยู่
อืม
เอาไม้ทำบ้านเอาไปแล้วโอ้จะเป็นแห่งแรก หาอย่างก็บ่มี
ละวานผุยแล้วมันหอมันแห้งคักเขา
ตกก็อย่าเรียกไปไกลตกก็เรียกตั้งแต่เขตอันชวนอีกนี่พอ
ตามันก็สะอาดไปเบิดแล้วเนาะ โอ้เพีย
มันก็เคี้ยวอยู่ บอกให้น้ำเชื่อ เอา กินแต่มันบ่เปรี้ยว เอาอ๋อมันบ่เอาหน่อย
เราจะไปเก็บเป็ดจ้ะ เพียอยากขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย
นี่ก็บ่เห็นอ่ะ
บ่มันอยู่ในเห็ด
เห็ดหยัง
แม่นบ่
มันอยู่ใน
อยู่ในอันนี้อยู่ในนี้
นี่แหละ ในพักนี่แหละ นะ เที่ยเขาแล้ว
หาเป็ดหลายๆเลยบัด ให้เป็ดกิน
เหลือเป็ดกับมือให้งวดกันนี่ดู
ถ้าจะปูไว้ ขายเป็นดอกมัน
อะไรครับ
ให้ดอกมัน
ถ้าบ้านง่วนน่ะบ่ได้อึดแต่ผู้อยากได้เด้อเฮ้ย เอาไว้ซื้อกินแน่นะเฮ้ย แล้วสิกินกับอีหยังว่า
บ่เป็น
มาแจกที่หนาวเด้อ
อืม 2 ปีนี่
พักเด้อ
บ่กินบ่เป็น
ตักแนวกิน
แจกฟรีเด้อ
อืม
บ่เบิด
เอาไปแล้ว เฮินสัตว์มีจักคน
จะก็ตัดพังนี่เข้าไปแจก
อืม
ไว้เถอะเป็ดแล้วน้ำ
อืม
อืม เออเมื่อยจ้ะพี่น้อง
บัดบ่ไง
จักสิไปหาอิหยังแถวบ้านเฮานี่มันก็บ่เห็นแนวหาบ่ อากาศร้อนนี่โอ้ยจักสิอยู่จั่งใด
มันก็ติดแอร์ให้กูก่อน ยามร้อนแล้วมันก็มานอนเรือนกู
เออ ซื้อพัดลมนี่ก็ยังยากเลย มันสิให้ซื้อแอร์อยู่
พัดลมอาบน้ำนำบ่ได้เอามาใช้ อยู่เรือนน้องแอนบ่
นะ อืม คันนี้ก็มาใส่ดีกว่าไอ้น้ำนะ
มันสิเย็นเด้อ
ฮ้วยต้องการให้มันเย็นใส่
ไว้น้ำแข็งพุ่นใช่
อืม
ทำบ่เย็น
นะว่า อืม
ซื้อใช้อยู่กรุงเทพ
ยังสิคุ้ม
2,800
อืม
ไม่คุ้มเลย เออ มันสิฮ้อนท้อง ทำจั่งใด เฮ็ดอยู่เด้อเนาะ
เผ็ดจังวะ
ไปจกอยู่
มันสิบ่เบิดมันจกนะ แดดปานนี้ก็ยังกล้าขี่รถเลาะเนาะ เอาไปได้ แดดหัวใหม่หัวจี้พี่น้องเอ้ย
เธอได้หยังไปเลาะตลาด
นี่
มื้อเช้านะ
อืม
ใส่หมูยอเนี่ย
อืม แม่ซื้อมุ้ง
ชั่วโมง
อืม ฉะนั้นนะนี่แหละนี่แม่แขกไปขาย
เอา แล้วก็ไปบ่
อันซีแมนนะคือ
นั่นคือไปขายบันคึม
โอเค
มันทุ่มคำบ่ซื้อ คำบ่กล้ามุ่ง
เขาบอกกลางโมง เขารวยแล้วเขาติดแอ
มีบ้านคนรวยเขาไปกางมุ้งเด้อเฮ้ย
มาติดแอร์แล้วก็ยุงเข้าไม่ได้จ้า
กินมุงลงมุงลวดเนาะ เฮ็ดดูดิ
มาแนะนำ
ว่าสิสั่งนกปลาสอนตื่นขึ้นมาพออ้าวเบิด จากมันมาโพดคายเติมปะได
ทำเม็ดแต่หมูห้ามาบ่
เห็นกระช่าง
จัง
อันยังลองกินเบิ่ง
โอโตพง
กับโอบมาแล้ว เบิดแล้วเฮ็ดบ่ได้อ้าว
เฮ็ดเจ้ากล้องมันว่า เบิดแล้วจะแม่นโพดคายเติมปะไดฮะก็เห็น
2 ชั่วโมงปลายเองเลย
ก็สร้างเขาไว้ก็ มื้อหน้า มื้อหน้า
วันพฤหัสบ่ เป็นวันหยัง
มื้อนี้วันอาทิตย์
มันในตัวให้บ่นี่ ตัวให้หรือตัวผีอะ
ให้
หายจ้ะ
มันเป็นให้เด้อ ขาเป็ดมาที่ดู
ค่อยว่าผีอะ
เฮ้อ
ตัดผักอีตู้ไทยเนี่ยเขาไปไว้
มันแตก แล้วมันอยู่ใต้มัน
เหรอ ให้ไกล
ขาเป็ดนั่น
ให้ไกล
ข้างใกล้
คือว่าไกลเพิ่นบ่มีให้
เอาอีกตู้ให้เข้าไปใบหนาด เอาใบหนาดนั่น
ไม่ได้จักอยู่ไส
มีใครไปไหนเหรอ
คำว่าไม่อะนะ
ไม่ยัง
ไม่วิกนั่น
ถูก
มันให้คิวครับ
ใบวิก
จะได้อ่านเคยอาจจะไปอีตู้ไทย
เหรอ
กับใบหนาด ใส่บ่ให้มีให้หั่นนะเนาะ ให้มันหนี ให้มันมาอยู่นำคน
อืม กินมันลายเนี่ย
หางมหอยไปนะ หาเหรียญคลองปะ
ข้อยจะจัดระเบียบใหม่อยู่ขอเป็ดก็ได้
มันเป็นอะไร
ไก่มันไปง่อยห้างไข่ ห้างเป็ด
ฮ้อนๆอันนี้ก็อยากเล่นน้ำอยู่ได้
มันไปหาเหรียญน้ำ
เนาะ
แห่งสิตาย
คลอง หาปิกนิกเอาคลอง
มันฮ้อน
ไปหาหายอันแดดใหม่
อืม
อยู่คลองผู เลาะ
งมกับแป้งบ่
บ่เคยงมกับแป้ง
อืม
คักเด้
ม่วนเลย
อ
ตี
อืม
งมอยู่เสือ
แล้วก่อค่าย
หากปีนี้คันได้ไปเขาสิเอาเสียไปนำ
เป็นอะไร
ไปขุด
อืม เอาเสียมหน่อย ไปสอบเอาบ่ เอาแนวคีบมันไปนำ
อืม ไปถุงมือเอา
เอาแนวคีบอันน้ำแข็งกันเฮ้ย
มันมีถามบ่
บางเทื่อน่ะมันหักไม้มันถามแล้วมือเขาจกเข้าบ่ได้
อืม
มันจิ้มจิ้มจิ้มกันอยู่
ในฮอดกบเนาะเข้าไปจกปีแล้ว
แล้วจกนะฮะกบนี่ตัวยังไงแถมพอง
ลบไปสาย
ถ้าลงบรรเทาปีแล้ว
ทางขา
เอาลงเอ็น
นะพ่อฮะ
แม่พองค่ะ
ไปเขาจะตัวนี้
ไปกับบัจิว
เอา
3-4 คน ไปจอดรถไว้ในอันแคมป์พองเลย
อืม
เราก็
เอาลงฮอตแคมมันเลย
งมนะเฮ้ยแป๊บเดียวนึงเองเอาของน้อยไปเต็ม มาดีนะ
เงียบทุ่งแยง
บ่จ้างมองไส้
อืม
ใส่ในอัน นี้อันนั้นรถนะ
บอลด
บอรถนะไปเทลงบอรถแล้วก็ไปงมใหม่ เต็มอีกอ้าว เป็นที่มาของตัวนี้แหละ ของง่ายเอง เอาไปงมกับแป้งเลยนะ
ตัวละบาทจ้า กับแป้งอะไร มาขาย
ทอดกินเนาะปีแล้วนะครับ คั่วบ่แม่นทอด
โอ้ยอิ่มเลย อิ่มผัก
อ่อนไปเนาะ
พัดลมกับบอกออกมาเปิด
เฮ็ดหยังก็บ่เป็นเด้อเดี๋ยวนี้นะ
เป็นหยัง
มันร้อนเด้อนี้นะ
มันหอน ทำไมที่งอกไปที่ได้ นอนมือ
พักผ่อนเดี๋ยวพี่น้องมื้อนึง พักกับพักแล้วไปเอาไม้มาอันเหลา ไปมุ่งพัก
งงปะ ผ่านมันเลย
ขาดไหนๆเฮ้ย เงินใดน้อย มันคืออำนาจของเงิน
เงินกับเงินอยู่ดอก มันฮอตนี่ พูดว่าฮอตถ้าว่าฮอตอะไรเฮ็ดหยังก็บ่เป็นโอ้ยถ้าว่าเกียร์จะซื้อมานะเบิดเท่านี้ได้ซ้ำนี้
บ่ได้บ้านนะบ้าน
เอาละพี่น้องเอ้ยก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก็แล้วกันจ้า ฝากติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันพี่น้องเอ้ยสำบายดีจ้า
สบายดีเด้อ
ไปแล้วจ้าพักเพิ่นเนาะกำลังสวยงามจ้าปูน
นี่คือดอกกุหลาบนี่
นี่คือดอกกุหลาบนะ